A lot has changed since we last spoke.
เช้ามาคุณตาก็เตรียมอาหารแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรเอ่ย
ซี่โครงหมูทอด
นี่ค่ะ อันนี้ของโปรดของป้าป่านะคะ แต่ว่ามันไม่มีแบบชิ้นเล็กๆ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆอ่ะแล้วก็
ใหญ่จริงๆเนาะไม่ไม่ตัดไม่ได้นะฮะ
ตัดไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีมีดที่คมขนาดนั้น แล้วก็มีอันนี้ผักบุ้งนะคะ
อืม
ผัดผักบุ้งอะ แล้วก็ต้องมีน้ำซุปด้วย เป็นเซตกันไปนะคะ
Over you. I'm not over, not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. See it your way to figure out why you left. I know that I have done some things I do regret. And I don't blame you for leaving. I might have done the same. But it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself.
ก็รีบมาทำงานนะคะ จะได้รีบเคลียร์ของเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จค่ะ เผื่อว่าจะพาคุณตาคุณยายไปซื้อของกันนะคะ นี่ค่ะ มีผลไม้กินระหว่างทำงานด้วยนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวก็คือไม่มีทางได้กินนะคะ เพราะว่าแบบไม่ปอกผลไม้ค่ะ มีคุณตาคุณยายมาอยู่ด้วย เราก็จะแบบอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณวันสัปดาห์หน้านะคะ คุณตาคุณยายก็จะกลับไทยแล้วนะคะ คือรอบเนี้ยมาหนึ่งเดือนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณยายเขาเข้าโรงพยาบาลบ่อย เราก็กังวลว่าแบบเออจะมาแบบถ้าป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลที่นี่มันจะลำบากอะค่ะ ก็เลยแบบลองมาสักเดือนหนึ่งก่อน และอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวมันจะหนาวแล้วอะค่ะ ถ้าอากาศหนาวมากเราก็จะเป็นห่วงว่าแบบเออจะหนาวเกินไปคุณตาคุณยายจะไม่ไหวนะคะ ก็รอให้อากาศอุ่นขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วก็กลับมาใหม่ค่ะ ตอนนี้สบายแล้วนะคะ มาเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวต้องพาโอติสไปหาหมอก่อนนะคะ ดูน้องเขาแบบเหมือนอึดอัดเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าท้องเสียไม่เสียแล้ว
I will carry on without you like you've done.
มากันอีกแล้วนะคะ
But I will try my To carry on without you like you've done.
ก็ฝากน้องโอติสไว้เรียบร้อยนะคะ คือจริงๆวันนี้เหมือนหมอเขาแบบเขาไม่อยู่แล้วเขาแบบไม่รับเคสเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบโทรมาบอกเขาว่า เออมันจำเป็นมันมันฉุกเฉินเขาก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาดูให้นะ เพราะว่าเหมือนน้องโอติสเขาแบบหายท้องเสีย แต่ทีนี้เหมือนแบบท้องผูกอะค่ะ เหมือนแบบเหมือนทรมานแบบอุนจิไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าเออช่วยดูหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะดูให้แล้วก็เดี๋ยวโทรมาบอกให้มารับนะคะ นึกว่าจะแบบอืมหายท้องเสียแล้วแล้วจะดีขึ้นก็ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆค่อยๆรักษากันไปค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมีกลับบ้านไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับของแล้วค่ะ
A lot has changed.
แพ็คของที่จะส่งวันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เขาโทรมาให้ไปรับแมวพอดีนะคะ เดี๋ยวไปรับน้องโอติสกันค่ะ นี่เขาปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเขาโทรไปบอกให้มารับน้องโอติสได้ค่ะ โอติส ได้น้ำเกลือเข้าไปก็ร้องได้ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องพามาให้น้ำเกลืออีกค่ะ กลับมาบ้านนะคะ ก็พาน้องโอติสนะคะ ไปล้างก้นค่ะ แล้วก็ล้างหน้าล้างตานะคะ หวังว่าหนูจะไม่ท้องเสียอีกนะลูกนะ มาหม่าล้างก้นให้หนูเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ คนเก่ง ล้างก้นล้างตัวที่ตรงสกปรกสกปรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป่าขน และทีนี้ก็ต้องไปพาน้องข้างบนที่เขาแบบก้นเปื้อนอีกสามตัวค่ะ ลงมาล้างก้นกันให้หมด ของส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบงานไป ทีนี้ก็มาวุ่นกับลูกแมวต่ออืม
ゆらゆらしてる。
นี่ค่ะ ลีนากลับมาบ้านแล้วนะคะ
りくも、りく、あゆと、
อ้าว
あゆととしば、
อ้าวเหรอ ลิโกก็กลับมาเหรอคะ
しゃべってた。
อ๋อ
Like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over, not over you. I'm not over you. Oh. Yeah, my heart belongs to you, 'cause I'm not over you.
But I will try my best to carry on without you like
มาม่าไปก่อนนะ ถ้าหนูทำการบ้านเสร็จก็อาบน้ำเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะต้องพาคุณตาคุณยายไปซื้อของก่อนนะคะ นี่นั่งรอกันในรถเรียบร้อยค่ะ
Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you.
เนื่องจากผักเราหมดอีกแล้วนะคะ ซื้ออาหารกันทุกวันค่ะ
กินไว้
กินกันเก่งมาก
คือว่าใคร
คุณยายก็ฝึกเดินไปด้วยนะคะ มาห้าง แล้วก็ปูอัดนะคะ คุณยายกับลิคูชอบกินค่ะ กินเล่น
หกอันพอไหม
ต้องซื้อน้ำปลาแก้ขัดก่อนนะคะ สั่งไปแล้วยังไม่มา ไม่ทันนะน้ำปลาหมดก่อน เอาขวดเล็กไปก่อน
แพงแล้วเก้าสิบบาทอันนึง
นี่คุณยายมาเพื่อซื้อคอรอกเกะนะคะ
เออเออแม่นแม่นอยู่แซ่บ อีกอันหนึง
โอเค
Lot has changed since we last spoke.
กลับบ้านมาดูแมวกันต่อนะคะ ก็จะมีน้องโอติสกับออสตินค่ะ เพราะว่าออสตินเนี่ยเขาผอมลง มีช่วงหนึ่งเขาแบบก่อนหน้านี้เขาท้องเสียแล้วเขาเหมือนเขาไม่กินอะไรก็เลยเอาลงมาอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้ป้อนอาหารทีเดียวไปเลยค่ะ แต่แบบวันนี้ดูโอติสแบบไม่ร่าเริงเลยค่ะ ตื่นแบบตอนเย็นมาคือดูซึมๆมาก เดี๋ยวเอารีบป้อนข้าวป้อนน้ำเขาก่อน ก็รู้สึกน้องโอติสดูแบบแปลกๆดูอาการไม่ดีค่ะ ก็เลยนี่กำลังจะพาไปหาหมอนะคะ ไป แอดมิทค่ะ ก็คือแบบโทรคุยกับคุณหมอ คือคุณหมอเขาบอกว่าเขาก็จะดูให้ค่ะ เป็นกรณีพิเศษฉุกเฉินก็กลับมาดูแลน้องออสตินกันต่อนะคะ คือออสตินเนี่ยยังแบบมีแรงร้องเยอะ ยังมีแรงร้องกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำหนักเขาลดลงเรื่อยๆอะค่ะ เขาแบบมีท้องเสียยังไม่หาย แบบถ่ายเหลวอยู่ แล้วก็ไม่กินข้าวค่ะ ก็เลยต้องเอามาอยู่ใกล้ชิดอีกคนนึงมาป้อนข้าวป้อนน้ำ อืม ช่วงนี้ก็แบบเครียดเรื่องลูกแมวเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ มีแต่เรื่องลูกแมวนะคะ
Easier anyway.
Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over, not over you. I'm not over you. Oh.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ อันนี้
But I will try my best to carry on without you.